ทันทีที่ลูกชิปนิ่มๆสุดเหนือชั้น ออกจากปลายสตั๊ดผ่านมือโกลคีปเปอร์ไปซุกก้นตะข่าย ชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นนักเตะเจ้าของสถิติ ผลิตสกอร์เยอะสุดต่อหนึ่งฤดูกาลที่ สามสิบห้า ประตู ทำลายของเก่า สามสิบสี่ ประตูของแอนดี้โคและแอลันเชียเลอร์ที่อยู่ยั้งยืนยงมาเกือบ สาม ทศวรรษลงทันทีครับ ประเด็นคือฮาแลนด์ทำได้ในพรีเมียร์ลีกยุค สามสิบแปด นัด แถมยังเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นอีก ห้า เกม พูดง่ายๆคือ ห้า แมตช์ต่อจากนี้ไอ้หนุ่มนอร์เวย์มีโอกาสเดินหน้าทำลายสถิติตัวเอง ซึ่งเขาทำแน่ๆ แค่จะไปหยุดตรงไหนก็เท่านั้น อีกอย่างเรื่องน่าขำ คือที่ผ่านมาเวลาพูดถึงสถิติยิงประตูเยอะสุดต่อฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก หลายครั้งหลายหน ผู้คนมักจะแยกยุคสมัยออกเป็น สอง ช่วง คือพรีเมียร์ลีกยุค สี่สิบสอง นัดในอดีต กับ สามสิบแปด เกมในปัจจุบัน ซึ่งแต่ละยุคก็จะมีเจ้าของสถิติอย่างแอนดี้โค อลันเชียเลอร์ และโมซาลาห์จับจองกันไป ที่จะบอกคือต่อจากนี้ไม่ต้องเถียงกันให้ปวดหัวอีกแล้วครับ เพราะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน เออร์ลิงฮาแลนด์รับเหมาไปนอนกอดจบที่เขาคนเดียวแล้ว เอาล่ะ ในระหว่างที่ความบ้าคลั่งของฮาแลนด์ดำเนินไปโดยไม่มีท่าทีจะหยุดยั้ง ตัดภาพไปยังแมตช์เมื่อคืน หลังจบเกมประวัติศาสตร์ในโอกาสทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกทั้งที ที่เอติฮัดสเตเดียมก็ต้องมีอะไรพิเศษสำหรับความสำเร็จครั้งนี้หน่อย แน่นอนเรากำลังพูดถึงแถวเกียรติยศหรือ Guard of Honor ที่เพื่อนร่วมทีมและบรรดาสตาฟโค้ชพากันยืนตั้งแถวปรบมือเตรียมฉลองให้ฮาแลนด์อย่างชื่นมื่น และภาพต่อเนื่องโมเมนต์ชวนแสบหลังก็เกิดขึ้น เมื่อจังหวะฮาแลนด์วิ่งผ่านแถวเกียรติยศ พายุฝ่ามือจากเพื่อนร่วมทีม ก็กระหน่ำบรรเลงกลางหลังสไตรเกอร์เบอร์เก้าพร้อมกับเสียงเฮจากแฟนบอลดังลั่นสนาม การตั้งแถวเกียรติยศเล่นเอาผมเจ็บหลังไปเลย ทุกคนพากันตบหลังผม แต่ยังไงซะผมโคตรรู้สึกดีเลยนะ ผมมีความสุขมากๆ และการพาทีมคว้าสามแต้มก็สำคัญสุดๆ เออร์ลิงฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์ถึง Guard of Honor ที่จัดให้เขาโดยเฉพาะ จะว่าไปดูจากสีหน้าแววตาตอนวิ่งผ่านเพื่อนๆ และน้ำหนักมือแต่ละคนที่ใส่เต็มไม่มียั้ง ภาพเจ้าตัวยิ้มแย้มเฮฮาก็ดูมีความสุขจริงๆ ทว่าขณะเดียวกันก็คงเจ็บหลังจริงตามที่ฮาแลนด์บอกแหละครับ โอเคจากเรื่องราวในสนาม ตัดภาพไปยังห้องแต่งตัวหลังจบเกม แม้ผลงาน สามสิบห้า ประตูจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดของฮาแลนด์จะสุดยอดในระดับที่ไม่เคยมีนักเตะคนไหนทำได้มาก่อน ยิ่งหันไปมองอายุที่เพิ่งจะ ยี่สิบสอง แถมนี่เป็นเพียงฤดูกาลแรกที่ย้ายมาสวมเสื้อซิตี้ ก็ยิ่งน่าลุ้นน่าตื่นเต้น ว่าเด็กคนนี้จะไปต่อได้ไกลขนาดไหน แน่นอนด้วยความเป็นไปทั้งหมด ไม่แปลกที่คนฟุตบอลจะยกย่องสู่ฮกเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างไรก็ตามในวันประสบความสำเร็จ ฮาแลนด์กลับไม่ลืมยกเครดิตให้คนเบื้องหลัง ที่คอย support ช่วยเหลือเขามาตลอด คนเบื้องหลังเหล่านั้นไม่ใช่ใครอื่นเลย มอนนี่กล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าขอบคุณมากๆที่คอย assist จ่ายบอลให้ผม ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาเป็นว่าผมโคตรมีความสุข และผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ เออร์ลิงฮาแลนด์พูดไปก็ยิ้มไปในห้องแต่งตัวครับ ท้ายที่สุดหลังผ่านค่ำคืนนั้นบ้าคลั่งมาหมาดๆวัยรุ่นนอร์เวย์ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม ตามที่เคยทำและเป็นมาตลอด ผมคงไม่เก็บเอาสถิติเหล่านี้ไปคิดต่อหรอกนะ มันทำให้ผมเป็นบ้าได้ ผมแค่จะกลับบ้านไปเล่นเกม หาอะไรกินนิดหน่อย จากนั้นก็ค่อยเข้านอน เออร์ลิงฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์ความรู้สึก หลังทำลายสถิติยิงประตูเยอะสุดในศึกพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งฤดูกาลไว้แบบนั้นครับ